มันเกี่ยวอะไร ใครพูดได้บีพูดได้
ต้องดิฉันสิคะ
อาเชิญครับบีครับ
เพราะว่าดิฉันเป็นตัวแม่ค่ะ ค่ะ ก็ในเรื่องนะคะ เบียร์รับบทเป็นทิชาหมอทิชานะคะ แต่ก็เป็นหมอทางด้านศัลยกรรมความงามนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลโรงพยาบาล บี วาย บี ค่ะ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลทุกๆอย่างแล้วรวมไปถึงการควบคุมความประพฤติของน้องๆด้วยค่ะ
ซึ่งปีนี้เรายังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูค่ะ
ต้องปีหน้าใช่ไหมเอาแต่ละคนเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
รับบทอะไรบ้างครับ เอายูเนี่ยยูก่อนเลยเออเออ
ก่อนเลยเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะวาวาค่ะ ก็เป็น ตื่นเต้นมาก <laughs> หมอเป็นพี่คนโตแต่ว่าลองจากหมอที่ชายทีวาวาเล่นเป็นหมอหลินค่ะ
เอาเป็นหมอที่ บี วาย บี
ใช่ทุกเออวาวาก็เป็นหมอเช่นกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ทุกคนเล่นเป็นหมอค่ะ
หมอใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ถ้าไม่ต้องมีพี่ก็ได้นะแต่พี่ไปนั่งรอ
ไม่ใช่ ใครเป็นพี่แพทหรือแพทเป็นใคร
พี่เป็นพี่พี่พี่คนที่หนึ่ง
อันนี้คนโต
ใช่นี่คนที่สองสองคุณเส้นคนที่สาม
พี่หวาคนที่สอง พี่วุ้นคนที่สาม
แล้วก็เป็นแพ้คนที่สี่
เป็นแพทคนที่สี่พี่กวางเป็นคนที่ห้า
กวางคนที่ห้าครอบครัวใหญ่ค่ะ
ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่แต่ทุกคนเป็นหมอค่ะ
ครับผมคืออันนี้อันนี้คือได้เริ่มถ่ายหรือยังครับ
หนึ่งซีนไง เดี๋ยวแล้วก็ไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่า คือจะบอกว่าทุกคนอะ character อะมัน มันฉีกกันอยู่นิดเดียว
อืม
คือถ้าแพทพูดปุ๊บอ่ะก็เดี๋ยวจะเดาทางออกมันไม่อยากให้เดาทางออกเพราะว่าเราก็คือเดาทางตัวละครเราไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
ใช่
แล้วก็เพิ่งถ่ายไปหนึ่งซีนด้วย
ใช่
เฉียบครับอ่ะพระเอกนางเอกคู่ใหม่เชิญเลยครับ
ครับสำหรับผมก็เป็นน้องคนที่ห้าสี่คนนี้นะครับก็คือเป็นลูกชายคนเล็ก อ่าแล้วบทเป็นหมอแทนครับผม
เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ มาตานะคะรับบทเป็นฟ้าค่ะ ฟ้าจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นน้องสาวของพี่เจมส์มานั่นเองค่ะ
อ่า คุณ ป้าใหญ่ขนาดเนี้ย ตอนแรกพี่ถามว่าใครวะจะมาจะมาครับอ๋อไม่เชฟว่า
ผมเองครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเจมส์มาครับรับบทเป็นอิฐอิทธิชัยครับผม อิฐก็เป็นเจ้าหน้าที่ในสปมชนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการการ รักษานะครับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติครับผม
อีกทีไหม
อีกทีนะครับ
อีกทีไหม
สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือไม่ก็ เอ็น ซี เอส เอ ครับขอเสียงปรบมือให้ เอ็น ซีเอส
ปรบมือนะเจมาด้วย
เอด้วยครับผม ขอโทษครับเพิ่งลงเครื่องเมื่อคืนนี้ครับ คือ เอ่อส่วนหนึ่งก็คือ character ของของอิดเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้องครับ แล้วก็รักแบบ เอ่อในสิ่งที่เขาเชื่อรักครอบครัวรักคนที่เขาโตมาด้วย และที่สำคัญคือเขาไม่ชอบเห็นคนโดนรังแกครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยใครที่เจอแบบ cyberbullying มา หรือว่าใครที่มี criminal ในเรื่องของไซเบอร์มาเนี่ยด้วย เอ็น ซี เอส เอ เนี่ยเราจะช่วยดูแลช่วยปกป้องอยู่แล้ว และที่สำคัญนะแม้แต่คนรักของเขาอะครับหมอทิชา ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเราก็ต้องหาความจริงครับว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห เจ เอ็ม เอ็น ดี
ฮะ
ดีแล้วครับ ดีเล่นอะไร
เล่าไปแล้วไง
ฮะ
เล่าคนแรกเลยเมื่อกี้เป็นหมอทิชา
ไม่ เรื่องนี้มันสนุกยังไง
ค่ะ อ๋อเรื่องนี้เข้มข้นมากๆเลยมันจะมีแบบพลิกล็อก แบบมีคอนฟ lict ซึ่งกันและกันไม่ถูกกันทะเลาะกันแล้วก็บางคนก็ดีแต่อาจจะไม่ดีจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชี้ได้ไหมคนไหนไม่ดี
ใครดี ไม่บอกค่ะต้องดูในละครใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูแม่รับเชิญครับ
สวัสดีค่ะอาริกาธิดาทิตย์นะคะ ก็ ทุกคนเรียกว่าแม่ แต่ว่า ต้องติดตามเรื่องนี้นะคะ จะได้รู้ว่าตัวแม่เนี่ยคือใคร
อืม
บอกว่าต้องดูทุก อี พี เลยนะคะ ถึงจะรู้ว่าความสนุกอยู่ตรงไหน เราก็ซ่อนอะไรอยู่ไว้เยอะนะคะ แต่ว่าแม่ก็คงจะรูปร่างหน้าตาเป็นคนดีนะคะ
ครับแม่ขอบคุณแม่ครับวุ้น อ่ะเพิ่งกลับมาจากยุโรปมาว่าไงวุ้น
ก็เล่นเป็นหมอเหมือนกันค่ะ ชื่อหมอเคที่ก็เป็นหมอเกี่ยวกับ anti aging เป็นพี่น้องมีพี่น้องหกคนใช่ไหมเราเป็นคนกลาง
อืม อืม
นิสัยก็จะเป็นคนที่แบบเป็นคนปกติ คือคนอื่นก็ปกติ คนอื่นก็ปกติแต่ว่าจะมีจุดเด่นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้ว่า character เนี้ยคือเดี๋ยวคนนี้ร้ายชัวร์คนนี้เปรี้ยวชัวร์คนนี้แบบเรียบร้อยหรือจิตติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนร้ายสุดชี้เลย
เฮ้ย เราอะ ก็อยากจะบอกนะ แต่ว่าเราบอกไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะรู้ตอนจบเลยอะว่าใครร้ายสุด
อ่ะโอเคขอบคุณคุณมากครับขอบคุณนะคุณเส้นด้วยน้องสาวผมเองครับกวาง
กวางค่ะรับบทเป็นหมอหวานเป็นหมอเนาะก็จะเป็นสาวซ่าสาวแสบประจำตระกูล ปกติแล้วทุกตระกูลเนี่ยทุกครอบครัวเนี่ยจะมีตัวแสบอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือกวางเป็นคนที่หาเรื่องให้ตระกูลตลอด
ครับผม
ใช่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหาเรื่องอะไรให้กับตระกูลนี้กัน
ในครอบครัวนี้ใครนิสัยแย่สุดครับกวาง
อ่า spoil เลยเหรอคะ พูดมาขนาดนี้ก็ต้องดูสิคะ
ขอบคุณกวางด้วยนะครับและจะบอกว่าจะบอกว่าซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่เนี่ยคือนี่คือนักแสดงแบบ ต้นๆของเมืองไทยหมดเลยนะและมีน้องใหม่เข้ามาด้วยนะแต่จะบอกว่าผู้กำกับเขามีถึงสองคนด้วยกันคนหนึ่งเป็นพิธีกรคู่ผมในรายการ อีกคนหนึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้จักนะแต่อยากจะเจอหน้าจริงๆเลยทุกคนครับปรบมือดังให้กับเบนเบนจามินและคุณอดุลปริยาโตครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอาเป็นอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ครับ
จะไปไหนอ่ะ
ผมเล็กๆนะ ไม่ไม่
คุณอดุลครับ
ไม่มีแล้วเหมือนตอนน้องมากกว่าพี่
อย่าเพิ่งพูด